คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายบ้านโซเฮียกันด้วยนะครับ เออกลับไปอยู่กับแอปเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่เกมเอ่อโรม่านะครับนะ วันนี้เราอยู่เกมโรม่า xo ครับวันนี้แอดมากับทุนเอ่อห้าร้อยครับ ก็ กับช่วงเวลา เอ่อสิบเอ็ดโมงครึ่งละอ่ะโอเคครับก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยยังไงก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะโอเคจ้ะ ก็สำหรับกิจกรรมประกาศผลไปแล้วนะครับนะกับคลิปเย็นเมื่อวานนะ ใครที่ยังไม่รู้ตัวก็เข้าไปดูได้ในคลิปนะครับนะแอดประกาศผลในคลิปไปแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคจ้ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้นะครับนะ แอดขอลอง ขยโยกขยเยกเป็นห้าสิบสักทีครับ อุ้ยแม่เกือบเต็ม มา มา ไม่มาอ่ะโอเคครับ กลับไปตั้ง auto turbo ไปสิบห้าสักสิบรอบครับป่ะ หาลายกันก่อน เปิดเปิดละห้าสิบไปทีนึงแล้วอะแล้วดูเด โอ้โห โอ้โห มึง มึง <laughs> โอ้โห บ้าบอจริงเชียว เออ อะไรกันครับนี่วันอังคารอู้เต็มเครื่องสวยครับ อ่ะนักรบมา โอเคอุ้ยดาบดาบไม่มาว่ะอ่ะ โหกว่าจะฟันให้เนาะอ่ะสวยครับมีต่อไหมอ่ะ วันนี้วันอะไรวะวันอังคารนะ เออโอ้ยไม่ ทำไมตึงเปี้ยอย่างนี้ล่ะครับ อ่ะไปจ้ะ อ่ะซ้ำไปครับ เป็นสามสิบแล้วนะครับนะแอดขยับเบ็ดมันแล้วนะ องุ่นว่าไง อือหือองุ่นยังไม่มา ไปจ้า ช่วงนี้ก็ร้อนจริงๆเนาะร้อนตับแตก เออ โคตรร้อนโคตรร้อนบ้าบอ โอ้ย ยังไงก็ดูแลสุขภาพคุณด้วยนะครับนะ เอฟ ซี นะ แอดเป็นห่วงอู้สวยงามเต็มเครื่องครับเอออุ้ยดาบสวยนะลายนี้ อ่ะโอเคจ้า สองร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังไง เอฟ ซี ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ออกจากบ้านก็ยังไงก็รักษาระยะห่างกันด้วยแล้วกันนะ เออแอดเป็นห่วงนะครับแอดเกมไปแล้วสวยงามเต็มเครื่องไปจ้ะ มา อืมได้ต่อครับได้โลดไอ้ได้แจกันต่อนะ มีต่อไหมจ้ะ มีต่อไหมจ้ะอู้ยเกือบได้ต่อป่ะเออ ไม่ได้ต่อก็คุ้มเลยไม้นี้ เออสามสิบเอาเรื่องนะเนี่ย ไปจ้า แล้วก็ มา แหม่ แดดร้อนๆอย่างนี้ได้น้ำแข็งใสสักถ้วยเนาะ เฮ้ยคงจะเป็นอะไรที่ฟินน่าดูเออ มาจ้าแจกัน แจกัน เออ แต่ถ้าราชาลงห้าช่องก็ชื่นใจเหมือนกันนะครับนะเออโอ้ยเกือบเต็มอีกแล้วมา มาแจกันไปช่องสามลายบนโอ้โหมึงรีบลงมาทำบ้าเลยนะครับ เออ อ่ะไปจ้า อ่ะฮะแอดขอเป็น step อ่า สองไม้เนาะ สองไม้ไม่ฟันขยับ bet นะ ก็จะเป็น step ของแอดอ่าที่ใช้ประจำประจำนะครับนะ สองไม้บ้างสามไม้บ้างแล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ความตึงความ อืมเกือบเต็มเครื่อง แล้วแต่ความตึงความจ่าย ของโรม่านะครับนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแอดไม่เล่นเกมอื่นบ้างแอดก็เล่นนะครับแต่แอดไม่ได้ทำลงเออ แอดไม่ได้ทำคลิปลง สาเหตุเพราะว่าทำลงแล้วไม่มีคนดูครับเออง่ายๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนเลย <laughs> อ่ะโอเคครับไป อืมยังไม่ได้ต่อซ้ำไปจ้า อ่ะทะลึ่งทะลึ่งลงมาสักหนี ก็ยังจ่ายอยู่นะครับอู้ยสวยจ้ะ เออสามสิบจ่ายหนักอยู่นะครับนะวันนี้นะ กับช่วงอ่าเวลานี้นะจ๊ะสิบเอ็ดโมงกว่านะไปจ้ะ ซ้ำครับ โอเคไม่มาขยับครับสี่ห้าไป จะมีคนมาบรรดามาเรื่องช่วงเวลาแอดอีกว่าวะหาว่าคิดแอดไปเรียนอีกว่าวะ <laughs> เออ ปกติเลี้ยวตลอดนะจ๊ะเออ มีแค่บางวันที่มันอุบิเหตุจริงๆเนาะมันไม่ทันจริงๆเนาะ เรารู้ว่ามันไม่ทันแอดก็ต้องทำเผื่อไว้เนาะเออ ยังไงก็ อย่างที่บอกครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะเออไป ไม่ได้จะหลอกจ้ะ อืมสวยๆครับมา โลว่าไงอุ้ยยังไม่เข้า free spin เลยเนี่ย โลโลอืมยัง free spin ก็ไม่เห็นโบนัสก็ยังไม่มาอ่ะไปต่อครับ อือ โลมาลูกโลช่องสามสวยๆไป โลโอ้โห แม่ถ้าลงมาเนี่ย เต็มเครื่องไปอีกแล้วครับเออ แหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่พูดอะคือเมื่อกี้เมื่อกี้ลายเมื่อกี้ <laughs> ลายโลเมื่อกี้ อ่ะ เริ่มเริ่มทุนหด เริ่มทุนหดกำไรหายนะ มาโอเค โลมาจุกโลช่องสองโอ้สวยครับเออ เจอกันว่าไงครับ เจอกันเจอกันอู้เจอกันไม่มาว่ะ ฟันสองไม้สองไม้ไม่ให้ free spin เลยเว้ยเฮ้ยอ่ะไปจ้า หกสิบอ่ายังอยู่หกสิบอยู่นะจ๊ะเจอกันว่าไงช่องสาม อือหือมานะครับนะแต่มาลายบนว่ะ อ่ะโอเคแหม่เกือบเต็มเครื่อง ก็ยังสองไม้จ่ายสองไม้จ่ายอยู่สวยๆครับเออมา เจอกันว่าไงครับช่องสามโล่ก็ได้อุ้ยชิโร่ดาบ ไม่ พูดผิดชีวิตเปลี่ยน สองร้อยสวยๆนะเมื่อกี้นะ อืมอ่ะมาโล่ ช่องสามไป ช่องสามอุ้ยขอช่องสามมาช่องแรก เออ ตึงตึงเต็มเครื่องไปจ้ามาตึงตึงเหรอ ตึงตึงเหรออ่ะได้ต่อครับ อุ้ยลายเมื่อกี้โคตรสวยเลยนะ สลับกันเนาะเออ ถ้าเป็นนึกภาพนะเป็นวงสลับแบบ เอ่อราชานะโอ้โหอะไรจะเกิดขึ้น แตกชิบหายไปวอดเลยมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคจ้าเกือบเต็มเครื่องนะองุ่นช่องสามอืมสวยๆไปจ้าเออ อะไรก็ได้อะไรก็ได้อืมนี่ไงอะไรก็ได้ เออเฮ้อ คำนี้ไม่น่าพูดเลยนะไปครับ อืมมา ดาบก็ได้โล่ก็ดี ดาบก็ได้โล่ก็ดี แจกกันลงเสย แจกกันลงเสยอ่ะมาครับ มีตับจ้า ตับจ้า อ่ะไปจ้า อืมเต็มเครื่องไปทีจ้ามา เจอกันโอ้โห เอ้ยลายเต็มลงสวยว่าวันนี้นะ ยังไม่ได้ขยับขึ้นร้อยห้าสิบเลยนะเปิดร้อยห้าสิบไปทีนึงนะเออ มากำไรห้าร้อยแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไร มาแบบโป้งป้างโป้งป้างนี่ ถ้าตึงๆนี่แอดเลิกจริงๆนะเว้ยห้าร้อยนะ เออ <laughs> เออกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับนะ เราฝากแล้วเราเน้นถอนครับเราไม่เน้นเราไม่เน้นฝาก เราไม่เน้นฝากไอ้อะไรนะสโลแกนโนวันนะอะไรวะเน้นฝากไม่เน้นถอนเออเราไม่ใช้นะครับสโลแกนนั้นนะ ถ้าใครยังสงสัยว่าทำไมพูดถึงโนวันถึงไอ้นี่บ่อยๆนะครับ โนวันเป็นพี่ชายนะครับนะเออ สวยๆไปจ้าเต็มเครื่อง เออมา เอาวะ เอาวะ มันได้วะ ถึงจะลายไม่แพงนะครับแต่ก็ยังลงเต็มนะจ๊ะ อืมถ้าโบนัสมานะรู้เรื่อง อืมไม่มา เจ็ดห้าไปจ้ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหนิดเดียวนะสามครับ อ่ารู้เรื่อง ร้อยห้าสิบไปครับ โอ้โหร้อยห้าสิบฟันสามช่องเออ โลว่าไง โลสวยๆไปครับเออมา ขอแจกันอีกทีมา หนึ่งสาม ยังไม่เช็คครับว่า free spin เลยนะ อุ้ยแหม่โบนัสวิ่งผ่านหน้า ไหวๆเลยนะเมื่อกี้นะ ไหวๆเลยนะรู้เรื่องอ่ะโอเคครับกลับไปตั้งสามสิบใหม่ หายจ้อยกำไรกู ไปจ้า อ่ะฮะ มายังได้อ่าองุ่นต่อนะครับนะ เออแจกการต่อไปจ้า free spin มาจ้า ฟรีโอ้โห ยากแล้วล่ะ ยากแล้วล่ะ free spin น่ะ ยากแล้วล่ะเอออ่ะ ยังไม่จ่ายนะครับนะยังไม่จ่าย free spin นะ แอดกลับมาทุนอีกแล้วว่ะ อ่ะซ้ำครับ โอเคอุ้ยเกือบเต็ม โล่มาลูก สองสามสองสี่ อุ้ยเอามาสามช่องก็เอาวะมา ขอให้ลง มีต่อไหมอ้าวเต็มเครื่องสวยจ้า free spin ไปลูก free spin free spin สวยๆไปโอ้โห free spin แรกกว่าจะมาเนาะ เออ free spin แรกเป็นสามสิบครับ ไม่ให้ต่อเนาะเออสี่ฟรีนะครับนะ free spin รอบแรกครับ ไปดูกันจ้าว่าจะเกลือไหมนะ อืมอย่าเกลือเถอะขอเถอะ ขอเถอะโอ้ ลายมันได้อยู่นะครับนะแต่ว่า มันไม่เข้าอ่ะเออ ลายมานะครับแต่ไม่เข้า ปัญหาเลยคือมันไม่เข้าอ้าวแจกันสวยจ้า ดาบว่าไงช่องแรกอ่าดาบมาได้ดาบต่อจ้า สวยๆไปครับ สวยๆไปครับเออ หกสิบ มีต่อไหมจ้า อ่ะเอาเงินต่อครับเออ อ่ะยี่สิบ อืมเกือบได้สิงโตต่อสี่ช่องว่ะโอเค รู้เรื่องครับไม่เกลือนะเออ จ่ายอยู่นะครับนะ ไปจ้า สามสิบสามสาม โอ้โหแหมน่าเข้ามากแต่ก็ไม่เข้าเนาะ อุ้ยเต็มเครื่อง เฮ้ยที่จริงต้องขยับสี่ห้าป่าวะ <laughs> เออเกินว่ะเกินไปไม้หนึ่งอ่ะสามจ้า อุ้ยโบนัส แหมมึงก็มากักลายแชร์กันเนาะ อ่ะ ได้ทีขยับแล้วครับ อืมแหมเกือบเต็มนะครับลายบนนะ มาจ้ะมีต่อไหมมีต่อไหมแหมยังไม่ต่อ สามใบที อุ้ยมา มา โลหนึ่งสองไป สิงโตลงซะงั้นไปจ้ะ สามจ้ะ อุ้ย แหม่ ใจร้ายใจดำจริงๆเลยใจคอมึงใจกูห้าร้อยจริงๆเลยนะ เอาเต็มเครื่องอุ้ยสามสิบเอาเรื่องจริงครับแจกันต่อไปจ้า โลว่าไง โลช่องสองสวยสวยไป โอเค องุ่นมา free spin ไปอุ้ย มึงไม่ลงมาอีกช่องหนึ่งวะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้อ แม่ ดอกนี้นะห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับ เบ็ดสี่ห้านะจ๊ะ รู้เรื่องรู้เรื่อง ได้นะครับนะช่วงเวลานี้นะสามสิบสี่ห้านะจัดจัด ดีจัดจัด ไปจ้า อ่ะ แต่ที่แอดไม่แช่เพราะแอดต้องการขยับนะครับนะ เผื่อมันโบ๊ะบะลงมานะ รู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้โหซ้ำครับ พี่ดูส่งใช่กูห้าร้อยจริงๆอะ อะไรกันครับนี่ อุ้ยแจกันไม่ได้ต่อ อืม จะให้แค่นั้นจริงๆเหรอครับ ซ้ำไปจ้า โอเค โอ้โหฟันสองช่องเอ้ยฟันสามช่อง ฟันสามช่องไม่ว่าฟันตัวถูกด้วย yes อ่ะสวยจ้ะ มา มีต่อไหม มีต่ออุ้ยโลนิดนึงนะไปจ้ะ ไม่รอครับซ้ำไปโบนัส โบนัสว่าไงอืม อ่ะได้โลอะไรบนครับสิงโตว่าไงโอ้สิงโตมันก็เสือกมาช่องสองอีกอ่ะ อ่ะเอาเดเอาเด อ่ะ โอเครู้เรื่อง อ่ะเอางี้แล้วกันครับ ถ้าขึ้นได้พันแอดพอแล้วนะ แอดขอจบที่พันแล้วกันนะเออกำไรห้าร้อยแล้วกัน พอดูทรงแล้วโอ้โหตึงจัด ตึงเปียะ โลว่าไงจ๊ะ โลสวยเออ แจกกันมา free spin ไป แจกันโอ้โห มึง จะมาก็ไม่มาเนาะเออ จ่ายยากจ่ายเย็นจริงๆเลย free spin เนี่ย ซ้ำไปจ้ะ กูจะขึ้นถึงไหมเนี่ย หมดซะแล้วมั้ง ซ้ำไปจ้ะ โอเคอุ้ยเกือบเต็มเครื่อง แม่ อือหือ แล้วดูสิงโต แม่ ตามไหมตามครับ โอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องที่บ้านกูแตกอีกแล้วนี่อย่างนี้ มา องุ่นช่องสองโอ้โห เวตไล อ่ะแอดไปตามต่อแล้วกันนะครับนะ นี่ไงตามต่อเรียบร้อยแน่นอน อ่ะซ้ำไปจ้ะ โอเคโอเค เออ นี่เรียบร้อย ให้แล้วไม่เอานะเออ เป็นไง อือหือ รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง อุ้ยเกือบเต็มมา พอได้ฟื้นไหมพอได้ฟื้นไหม โอ้โห ก็ตามสเต็ปนะครับนะเออจริงๆมัน มันตึงแอดควรจะหยุดตั้งแต่อ่า ตั้งแต่รอบสองแล้วนะที่มันกลับมาให้นะครับนะแต่แอดไม่หยุดเองนะเออแต่เอาจริงๆช่วงเวลานี้ก็สวยๆเลยก็สามสิบนะสามสิบสี่ห้าแต่แอดไม่ลากนะครับเออ แอดต้องการแบบโบ๊ะบะนะต้องการมากกว่าห้าร้อยครับมันก็เลย นะอย่างที่เห็นแต่ถามว่าได้ไม่ได้ครับแต่ว่าแอดไม่เลิกเอง อ่ะโอเคครับก็เอาไว้แก้ตัวกันใหม่ตอนเย็นแล้วกัน คลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่แล้วครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะแต่ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะเออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ โอเคครับคลิปนี้แอดต้องไปก่อนแล้วครับ see you bye.
ฝาก
กดไลค์กด
ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้
แอดด้วย และถ้าอยากดูคลิป
อื่นกดได้
ตามนี้เลยนะครับ